คำถาม สิ่งที่คุณเรียกว่าหนังสือที่ขาดหายไปหลายร้อยข้อเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ อย่างน้อยนั่นคือคำตอบที่ฉันได้รับจากเพื่อนมุสลิมของฉัน เมื่อวานนี้เราได้อ่านข้อความจากคิเทบ FADAIL ALQURAN โดยที่ DBN อุมาหนึ่งในสหายของมูฮัมหมัดยอมรับว่าอัลกุรอานส่วนใหญ่สูญหายไป อิบนุ อุมันได้ประกาศต่อชาวมุสลิม อย่าให้พวกท่านพูดว่าฉันได้เรียนรู้อัลกุรอานทั้งหมดแล้ว เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าอัลกุรอานทั้งหมดคืออะไรในเมื่อมันหายไปมากมายแล้ว ให้เขาพูดดีกว่าว่าฉันได้เรียนรู้แล้วว่าอะไรคือขอบเขตของมัน นั่นคือฉันได้เรียนรู้เฉพาะสิ่งที่มีชีวิตรอดเท่านั้น จากนั้นอบูอุบัตได้ยกตัวอย่างโองการที่หายไปข้อความที่หายไปและบทที่ขาดหายไป เรามาอ่านสิ่งที่ชาวมุสลิมรุ่นแรกพูดเกี่ยวกับการอนุรักษ์ซูเราะห์ที่สมบูรณ์แบบอัลกุรอานอิบนุอบีมันไรสามสินบาเกี่ยวข้องกับเราจากอิบนุลูไฮอาจากอบูอัสวัดจากอูรวาบอัสซุบัย จากอาอิชาผู้กล่าวว่าซูราตอันอาซา ซูเราะห์33 เคยถูกอ่านในสมัยของท่านศาสดาด้วย 200 โองการแต่เมื่ออุสมานเขียนโคดิสอออกมาเขาไม่สามารถหามันได้มากกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ดังนั้นในอิเชภรรยาของโมฮัมเหม็ดกล่าวว่าแม่ของซูเราะห์ผู้ซื่อสัตย์33 คนเคยท่องด้วย 200 ข้อ แต่เมื่อคาลิฟอุสมานตัดสินใจแจกจ่ายสำเนาอัลกุรอานที่เป็นลายลักษณ์อักษรบางฉบับชาวมุสลิมสามารถค้นหาเฉพาะสิ่งที่อยู่ในบทนี้เท่านั้นซูเราะห์33 ของอัลกุรอานที่เรามีอยู่ในปัจจุบันประกอบด้วย 73 โองการ ตอนนี้ถ้าซูเราะห์33 เดิมมี 200 โองการแต่ในอัลกุรอานปัจจุบันมีเพียง 73 โองการมีกี่โองการที่หายไปจากซูเราะห์33 ตามที่ไอชากล่าวไว้ 127 โองการหายไปจากซูเราะห์33 ของอัลกุรอาน ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบและน่าอัศจรรย์ แต่มันเลวร้ายลงเพราะเห็นได้ชัดว่าไอชาถูกปฏิเสธลงเมื่อเธอกล่าวว่าซูเราะห์33 เคยมี 200 โองการ ISMAIL B อิบราฮิมและ ISMAIL B JAFAR เกี่ยวข้องกับเราจากมุบารบีแฟกเลอร์จาก ABIN 7จาก CRB ฮุบไอผู้กล่าวว่า UBKAB กล่าวกับฉันว่ามีกี่โองการคุณนับหรืออ่านกี่ข้อ สุเราะห์อันนาซา ฉันตอบไป 72 หรือ 73 กล่าวว่าเขาเคยเท่ากับซูอันบากราซูเราะห์2และเราเคยอ่านอายะแห่งการสโตนกล่าวว่าฉันกล่าวไว้ในนั้นและอายะแห่งการขว้างด้วยหินคืออะไร เขากล่าวว่าหากชายและหญิงที่โตแล้วล่วงประเวณีก็ให้ขว้างพวกเขาด้วยหินโดยไม่ลังเลใจเพื่อเป็นคำเตือนจากอัลเลาะห์เพราะอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงปรีชาญาณอย่างยิ่ง ตามรายงานของอุบาอิบนุก็อดซูเราะห์33เคยยาวเท่ากับซูเราะห์2แต่ใครคืออุบาอิบินกับที่เราควรจะฟังเขา ยูบะไม่ใช่ซอฮาบีโดยเฉลี่ยเขาเป็นนอรีของอัลกุรอาน เขาเป็นเจ้านาย ยูบะเป็นเจ้านายของอัลกุรอานและยูบะกล่าวว่าซูเราะห์33เคยยาวเท่ากับซูเราะห์2ซูเราะห์2ของอัลกุรอานมีความยาว286 โองการ ตอนนี้ซูเราะห์33เคยบรรจุไว้ประมาณ286 โองการแต่ตอนนี้มีเพียง73 โองการเท่านั้น เราสามารถพูดได้ว่าตามที่อาจารย์ของยูบิน QAB มีมากกว่า200 บทที่สูญหายไปจากอัลกุรอาน เพื่อนมุสลิมของเราจะตอบสนองอย่างไร โอ้200 กว่าข้อนั้นถูกยกเลิกทั้งหมดแล้ว คุณสังเกตไหมว่าอัลกุรอานมีคุณลักษณะทั้งหมดของหนังสือที่ถูกเปลี่ยนแปลงและเสียหายแต่ชาวมุสลิมให้เหตุผลสำหรับการเปลี่ยนแปลงและการทุจริตทั้งหมดแล้วบอกว่าหนังสือนั้นได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ อัลกุรอานที่เรามีในปัจจุบันขาดหายไปทั้งบทและโองการหลายร้อยข้อ ทำไมเป็นเช่นนั้น โอ้เพราะบทและข้อที่ขาดหายไปถูกยกเลิกไป เป็นอย่างไรหากอัลกุรอานที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน ตัวอย่างเช่นอิบินมาซูดเพื่อนของมูฮัมหมัดมีบทในอัลกุรอานเพียง11 บทเท่านั้น เขากล่าวว่า3บทในอัลกุรอานในปัจจุบันไม่ควรจะอยู่ในนั้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีการเพิ่มสิ่งต่างๆ โอ้ใครก็ตามที่ลืมสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานในปัจจุบันถือว่าทำผิดไปแล้ว อิบินมาซูดเป็นคนผิด จะเป็นอย่างไรถ้าเรานำอัลกุรอาน2ฉบับในปัจจุบันมาวางคู่กัน และเราพบว่ามีคำภาษาอาหรับที่แตกต่างกันและมีความหมายภาษาอาหรับต่างกัน โอ้นั่นเป็นเพราะว่าอัลกุรอานถูกประทานลงมาในรูปแบบที่แตกต่างกันมากมายเหล่านี้กลับเป็นการชมเชย รุ่นที่แตกต่างกันทั้งหมดมาจากอัลเลาะห์ สังเกตสิ่งที่มุสลิมพูด พวกเขาบอกว่าอัลกุรอานมีคุณลักษณะทั้งหมดของหนังสือที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงและเสียหายแต่กระนั้นอัลเลาะห์ผู้ยิ่งใหญ่ ก็ทรงรักษามันไว้อย่างอัศจรรย์ แต่นี่ทำให้เกิดคำถามที่ชัดเจน หากการเก็บรักษาอัลกุรอานถือเป็นปาฏิหาริย์แต่อัลกุรอานยังมีคุณลักษณะทั้งหมดของหนังสือที่ถูกเปลี่ยนแปลงและเสียหายเราจะระบุการอัศจรรย์นี้ได้อย่างไร ปาฏิหาริย์ที่นี่คืออะไร เพื่อนมุสลิมของเรากล่าวว่าอัลกุรอานแตกต่างจากหนังสือเล่มอื่นๆ คัมภีร์กุรอานได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์แบบแต่อัลกุรอานก็มีคุณสมบัติเหมือนหนังสือเล่มอื่นๆทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลงและทำลายสิ่งต่างๆเพิ่มสิ่งที่ถูกเอาออกไปมีถ้อยคำที่แตกต่างกันในเวอร์ชันต่างๆ หากนี่คือปาฏิหาริย์นับเป็นปาฏิหาริย์ที่โง่เขลาที่สุด โดยพื้นฐานแล้วชาวมุสลิมกำลังบอกเราว่าอัลเลาะห์ตรัสว่าคุณรู้อะไรมา ฉันจะทำปาฏิหาริย์ ฉันจะทำให้อัลกุรอานดูเหมือนถูกเปลี่ยนแปลงและเสื่อมทรามแม้ว่าจะได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์แบบก็ตาม
ชาวมุสลิมอ้างว่าพระคัมภีร์และโตรามีการเปลี่ยนแปลงโดยไม่แสดงหลักฐานที่เป็นรูปธรรม จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะแก้ไขทุกสำเนาทั่วโลกในลักษณะเดียวกัน คุณเคยพบข้อมูลในอดีตที่ยืนยันกระบวนการนี้หรือไม่ ฉันสงสัยว่าคุณไม่พบหลักฐานดังกล่าว อย่างไรก็ตามเมื่อเราวิเคราะห์อัลกุรอานและหะดีษพร้อมกับการเปรียบเทียบต้นฉบับการเปลี่ยนแปลงในอัลกุรอานจะมองเห็นได้ชัดเจน ปัจจุบันมีคัมภีร์กุรอานที่แตกต่างกัน 26 ฉบับที่ใช้กันทั่วโลกซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่หลายคนปฏิเสธที่จะยอมรับ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคิดอย่างมีวิจารณญาณและไม่ยอมรับข้อมูลที่ผิดเกี่ยวกับคริสเตียนและชาวยิวอย่างสุ่มสี่สุ่มห้านอกจากนี้เป็นเรื่องน่าสังเกตว่าความแตกต่างระหว่างการแปลต่างๆเวอร์ชันของอัลกุรอานและข้อความภาษาอาหรับต้นฉบับก็ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของความเสียหายในหนังสือของคุณเช่นกัน ผลที่คุณเลือกที่จะเชื่อในที่สุดนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณ